สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นบน 4 สูตร เด่นบน 4 สูตร เราก็จะเอาตัวที่ชนกันมาจับคู่ สูตรเด่นบน สูตรที่ 1 ได้ 4 5 6 สูตรที่ 2 3 4 5 6 สูตรที่ 3 1 2 3 4 สูตรที่ 4 3 4 5 6 ถ้าจับชนกันก็จะมี 4 5 6 แล้วก็ 3 ถ้าจะจับคู่ 2 ตัวบน จับคู่ 2 ตัวบน จับคู่ 2 ตัวบนก็จะได้ประมาณนี้ งวดนี้ ดับ 1 กับ 2 ดับ 1 กับ 2 เราก็ตัดเลขดับออก ดับบน 1 กับ 2 ตัดดับออกก็จะเหลือประมาณนี้ งวดวันที่ 17 มกราคม ปี 64 ข้างบนออก 395 ก็เข้านะ เข้า 59 95 2 ตัวข้างบน ดับ 1 กับ 2 ก็ดับอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูงวด 1 กุมภาพันธ์ 2564 อันนี้เป็นงวด 1 กุมภา 2564 เด่นบน 4 สูตร สูตรแรกก็ได้ 7 8 9 0 สูตรที่ 2 ได้ 2 3 4 5 สูตรที่ 3 ได้ 6 7 8 9 สูตรที่ 4 5 6 7 8 ก็ชนกันที่ 7 8 9 5 6 จับ 2 ตัวบนก็จะได้ประมาณนี้ นี่ จับ 2 ตัวบน งวดนี้ ดับ 3 กับ 4 ดับ 3 กับ 4 ดับ 3 กับ 4 ก็จะเหลือประมาณนี้ 3 กับ 4 งวดที่แล้วออก 95 กับ 15 ก็ตัดออกได้นะ ออกไปแล้วก็ตัดออกได้